ละหมาดห้าเวลาเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่อัลลอฮ์ให้เราละหมาดห้าเวลาพี่น้องรู้ป่ะที่เราสมองอันเล็กน้อยของเราที่อัลลอฮ์ให้มาที่พอจะคิดกันได้นะนะที่อัลลอฮ์ให้เราละหมาดห้าเวลาเนี่ยละหมาดห้าเวลาเนี่ยมันจะวนวนแป๊บเดียวเดี๋ยวจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวก็จะได้เวลาเดี๋ยวก็จะได้เวลาเดี๋ยวก็ต้องกลับมาสู่การละหมาดแล้วซูรีเดี๋ยวซูรีเดี๋ยวแป๊บเดียวอัสรีต่ออีกแล้วอัสรีอีกแป๊บเดียวมักริบอีกแล้วมักริบไม่ทันไรเลยอิชาต่ออีกแล้วละหมาดห้าเวลาเนี่ยจะวนเวียนอยู่กับชีวิตของเราเดี๋ยวก็ต้องเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เดี๋ยวก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เดี๋ยวก็ต้องกลับไปหาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์หนึ่งในเหตุผลที่อัลลอฮ์บัญญัติที่เราพอจะคิดได้นะก็เพราะอัลลอฮ์ต้องการจะเตือนมนุษย์ว่าเจ้าต้องกลับมาหาข้าเจ้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกขนาดเราจะยุ่งจะทำมาหากินยังไงถึงเวลาละหมาดต้องไปละหมาดให้ได้ต้องไปเข้าเฝ้ากลับไปหาอัลลอฮ์ให้ได้เราจะยุ่งขนาดไหนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ให้ได้หมายความว่าได้เวลาละหมาดต้องไปละหมาดให้ได้ได้เวลาละหมาดต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ให้ได้เนี่ยเราจะยุ่งกับเรื่องดุนยาขนาดไหนถึงเวลาต้องละหมาดละหมาดแต่ละเวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องเตือนใจเราว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะยุ่งกับดุนยาขนาดไหนถ้าความตายมาถึงนี่จบธุรกิจจะเป็นพันล้านร้อยล้านจะเซ็นสัญญาความตายมาถึงนี่จบครับมีสวรรค์นรกรออยู่เท่านั้นครับการกระทำบนโลกนี้รออยู่เท่านั้นครับที่จะมีผลต่อเราเพราะฉะนั้นเราจะยุ่งกับเรื่องดุนยาขนาดไหนพร้อมต้องเตรียมพร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ทุกขนาดครับนี่แหละละหมาดห้าเวลาเตือนใจเราเตือนสติเราถึงเวลาต้องพร้อมกลับไปหาอัลลอฮ์จะอ้างไม่มีเวลาละหมาดไม่ได้ครับคุณต้องพร้อมเสมอที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์พร้อมกับตาชั่งความดีที่หนักกว่าความชั่วครับไม่งั้นตกนรกจะทำยังไงให้ตาชั่งข้างขวาความดีหนักกว่าความชั่วก็ต้องเรียนศาสนาไงเพราะฉะนั้นประเภทของบาปจะต้องเรียนรู้ครับไม่งั้นทำตัวไม่ถูกไปทำบาปแล้วมึนไม่เข้าใจตัวเองทำบาปอะไรอยู่เนี่ยตัวเองทำบาปอะไรอยู่เนี่ยทำบาปใหญ่ไปคิดว่าตัวเองทำบาปเล็กอยู่เพราะถ้าทำบาปใหญ่ต้องสำนึกผิดครับอัลลอฮ์ถึงจะยกโทษให้จะมีเงื่อนไขต่อมามันจะมีการต่อยอดมาต้องเรียนรู้ครับนี่สำคัญมากครับคนฉลาดต้องเรียนครับถ้ามันเป็นบาปเล็กบาปเล็กมีกี่แบบบาปเล็กแบบปกปิดทำส่วนตัวไม่มีใครรับรู้กับบาปเล็กทำเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้ด้วยบาปเล็กก็จะกลายเป็นบาปใหญ่ได้เพราะฉะนั้นคนฉลาดเนี่ยคนต้องเรียนรู้ว่าอะไรคือบาปประเภทของบาปคืออะไรจะได้ระวังตัวเองให้พ้นจากไฟนรกเพราะอะไรเพราะตกนรกก็เพราะทำบาปไง